เจริญสุขเจริญพรวันนี้มหาพาเลาะวัดจะมาที่วัดพระธาตุบังพวน อ่าอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนะตรงนี้ขึ้นอำเภอเมือง อ่าไม่ได้ขึ้น อำเภอท่าบ่อนะอ่าวัดพระธาตุบังพวน ถือว่าเป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งอ่าตั้งแต่สมัย อ่าล้านช้างล้าน อ่าสมัยพระเจ้าชัยเชษฐาอ่าสมัยก่อนสมัยโบราณก็มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ อยู่ที่เจดีย์หรือพระธาตุบังพวนอยู่ตรงตรงนี้บริเวณนี้ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปกราบไหว้สักการะบูชา องค์พระธาตุบังพวนถือว่าองค์เป็นองค์พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่ใครที่ผ่านมาท่องเที่ยวที่จังหวัดหนองคายก็จะต้องมากราบไหว้สักการะ ที่วัดพระธาตุบังพวนแห่งนี้นะว่าเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์อีกจุดหนึ่งก็ว่าได้แล้วก็ในวัดนี้ก็จะมีจุดศักดิ์สิทธิ์จุดหนึ่งก็คือ ตรงสระมุจลินตรงนั้นก็จะมีผู้คนมาขอพรแล้วก็มาตักน้ำไปอาบไปดื่มไป ชำระล้างร่างกายเพื่อความเป็นสิริมงคลตรงนั้นเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปชมนะครับ เรามาเรื่อยๆอ่า จะพาทุกท่านไปชมเรื่อยๆนะตรงนี้ด้านทางเข้ามาก็จะเป็นอย่างนี้ อ่า ก็จะเห็น เศษ ซากของความดั้งเดิมนะ ความดั้งเดิมของเจดีย์ดั้งเดิม ที่ยังคงให้เราเห็นอยู่ บูรณะปฏิสังขรณ์ไว้ให้พวกเราได้เห็นอยู่นะ บริเวณรอบๆเป็นเจดีย์ ที่เป็น ซากปรักหักพังที่ยังคงหลงเหลือ ที่ยังพอที่จะบูรณะให้เห็นโครงร่างไว้ได้ก็บูรณะไว้นะ ในส่วนนี้เป็นอะไรนะเราจะมาดู ตรงนี้เป็นเจดีย์อะไร อ๋อเป็นที่จำลองนะจำลองอ่าสัตตมหาสถาน อ่าทั้งเจ็ดสถานที่เป็นโพธิบัลลังก์ตรงนี้นะ จำลองมาจากประเทศอินเดียนะ อ่า อันดับแรกก็คือเป็นจุดสำคัญเลยที่พวกเราจะต้อง เข้ามากราบไหว้สักการะบูชาก็คือ องค์พระธาตุบังพวนนั่นเอง นะ เราจะเดินทางไหนอย่างไร ก็ยังหลงเหลือความเก่าแก่โบราณ ให้เห็นอยู่ก็นับว่าเป็น โบราณสถานที่ขึ้นทะเบียน ไว้ ของกรมศิลปากรนะ เพราะฉะนั้นจะบูรณะจะอะไรก็ต้องทางกรมศิลปากรเขาก็จะต้องเข้ามาดู มาดูแลตรงนี้ นะ จะพาเข้าไปกราบ อ๋อพระธาตุเข้าได้อยู่ทางโน้นทางโน้น ต้องเข้าทางโน้นอันนี้ตรงพระร่วงกราบพระร่วง ต้องเข้าทางนี้ ตรงนั้นก็จะเป็น ที่ บูชาดอกไม้ธูปเทียนนะ มากราบไหว้สักการะได้ตรงนี้ ขออานิสงส์ของบุญที่พวกเราได้อธิษฐาน ในการอัญเชิญเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงได้แด่เทวดาคง ขอและสิ่งของและเทวดา ขอรับผิดชอบในการอัญเชิญ ตลอด ดู รอบๆเจดีย์ รอบพระธาตุบังพวน นะบริเวณรอบๆก็จะมีองค์พระพุทธรูปปางต่างๆนะ ให้เราได้กราบไหว้สักการะบูชา นะให้เราได้เดินเดินได้สบายนะมี พรมหญ้าเทียมอยู่ตรงนี้ มีพรมหญ้าเทียมให้พวกเราได้ เดินสบายไม่ร้อนไม่ร้อนนะ เราเดินได้สบายเดินรอบๆได้สบาย ตรงนี้ก็จะมีผู้คนเอาพระพุทธรูป ปางต่างๆมาไว้ในองค์พระธาตุนะ ทุกท่าน จะมีที่ตีระฆังนะ ตีฆ้องตีระฆังเป็นสัญญาณสัญลักษณ์ ว่าเราได้มา ทำบุญทำกุศลให้ เรียกว่า ให้เทวดาได้อนุโมทนา ให้ผู้คนได้ชื่นชมให้ผู้คนในเทวดาได้อนุโมทนาร่วมบุญร่วมกุศลกับพวกเรา เรามาดูว่าอันนี้ก็จะเป็น กระดิ่ง ระฆังเงินระฆังทองนะ เขียนชื่อเขียนอะไรมาไว้ได้ มีวิธีแก้บนด้วยวิธีแก้บนเพื่อความสำเร็จ พุตะไลผลไม้เก้าชนิดหมอลำกรหนึ่งคณะหรืออย่างใดอย่างหนึ่ง แก้บนสิบห้าค่ำเดือนสามนะ อืม ตรงนี้ก็จะเป็น จุด นั่งชม ตรงนี้จะมีพระท่านกำลังจะสวดมนต์นะ ญาติโยมมาสวดมนต์กัน ทำวัดสวดมนต์เย็น อีกจุดหนึ่งที่ผู้คนชอบมาก็คือบริเวณ สระมุจลินนะ ตรงนี้จะเป็น สระมุจลิน ที่ทุกคนชอบมาอธิษฐาน ขอพรตรงนี้เรียกว่า ขอพรได้สำเร็จสมปรารถนาทุกประการ ก็คือตรง สระมุจลินนี่แหละ ที่ว่าสร้างมา มีความโบราณเก่าแก่โบราณนะ เรียกว่า เป็นสระที่พญานาคได้ขุดน้ำขึ้นมาในช่วงที่ได้ทำ ก่อสร้าง องค์พระธาตุบังพวนพอดีก็ได้มี น้ำผุดขึ้นมาจากดินหลังจากนั้นก็มีการ สั่งให้ขุดนะ ขุดเพื่อที่จะรองรับน้ำตรงนี้ไว้อ่า อ่า ลองรองรับน้ำตรงนี้ไว้ท่านก็เลยทำเป็นสระ เป็นสระน้ำขนาดใหญ่อ่า อ่าจนทุกวันนี้นะจนทุกวันนี้ ก็จนมีสระเป็นสระน้ำมุจลินจนทุกวันนี้ ใครที่มาก็มาขอพรได้ ตรงนี้ก็เป็นมุจลินเจดีย์นะเป็นเจดีย์มุจลิน เออ เรียกว่าเป็นสัตตมหาสถานอีกสถานที่หนึ่ง ที่จำลองจากประเทศอินเดีย จำลองจากประเทศอินเดียมา สวยงามมากก็ยังความเก่าแก่โบราณ นี่ยังไม่หมดนะนี่ก็เป็นความกว้างขวางในภายในวัด อืมนู่นยาวไปนู่นเลย อืม ตรงนี้น่าจะเป็นอุโบสถ หรือไม่ก็วิหารอะไรสักอย่าง วัดพระธาตุบังพวนสวยงามมากประดับด้วยกระจก ประดับด้วยกระจก เราน่าจะขึ้นด้านข้างนะไม่น่าจะไม่ใช่ด้านหน้า ด้านหน้าน่าจะเป็นตรงนี้ อ่าอันนี้เป็นอุโบสถจริงๆด้วย อ่าเป็นอุโบสถเพราะว่ามี ใบเสมาธรรมจักร เป็นอุโบสถนะ น่าจะไม่ได้เปิด ให้เข้าชมหรืออย่างไร อ่า น่าจะไม่ได้เปิดนะ แต่สวยงามมากด้านหน้าเป็น พญานาคนะ ห้าเศียร ทางขึ้นมาเป็นพญาเป็นพญานาคห้าเศียรนะ ตรงนี้เป็นอุโบสถ น่าจะไม่ได้ให้เข้าไปข้างในนะ น่าจะปิดอยู่ เดี๋ยวเดินรอบๆดูเผื่อ เผื่อเปิดข้างใดข้างหนึ่ง โบสถ์ทุกวัดก็ เป็นอย่างนี้แหละมี นกพิราบนะสำคัญที่สุดก็คือนกพิราบนะ ตาม โบสถ์ตามศาลาต่างๆก็จะมีนกพิราบมีอะไร ที่รักษายากที่สุด น่าจะเข้าได้ น่าจะเข้ามาในนี้ได้ ตรงนี้เป็นน่าจะเป็นภายในอุโบสถนะ สาธุเป็นบุญตาได้เข้ามา ได้เข้ามาภายในอุโบสถ นับเป็นบุญของมหาพาเลาะวัดในวันนี้ญาติโยม นึกว่าปิดนึกว่าเป็นอุโบสถปิดไว้ พาญาติโยมได้มากราบไหว้ภายใน อุโบสถวัดพระธาตุบังพวน ซึ่งญาติโยมส่วนมากก็จะไปกราบอยู่ตรง องค์พระธาตุบังพวนก็ยังไม่ได้ขึ้นมา ภายในอุโบสถ ภายในอุโบสถก็สวยสดงดงาม สวยสดงดงาม ฝาผนังต่างๆก็เขียน เป็นภาพพุทธประวัติ แล้วก็สถานที่สำคัญสำคัญที่ประเทศอินเดีย นะ ตรงนี้ ประตูโบสถ์หน้าต่างโบสถ์เป็นไม้แกะสลักทั้งหมดเลย ข้างในนี้ไม่ได้เป็น ยังไม่ได้เปิดไฟนะ แต่ใช้กล้องที่มีแสง ก็เลยพอที่จะเห็นได้นะ ภายในอุโบสถสาธุหลวงพ่อ เรากราบพระพร้อมกันนะกราบพระพร้อมกัน ญาติโยมที่รับชมรับฟังกราบพระพร้อมกันเด้อ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุสาธุสาธุ สุดท้ายของคลิปนี้ก็ขออำนวยอวยพรขอบุญญาบารมีหลวงพ่อในโบสถ์วัดพระธาตุบังพวนขอบุญญาบารมีหลวงพ่อองค์พระธาตุบังพวนพระบรมสารีริกธาตุภายในพระธาตุบังพวนได้โปรด ดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนทุกท่านที่ได้รับชมรายการมหาพาลวัดในวันนี้ ได้ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองปราศจากทุกโศกโรคภัยพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้เจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติ สำเร็จผลสมปรารถนาจงทุกประการโชคดีร่ำรวยทุกคนทุกท่านเทอญสาธุ